สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ พี่เมย์นะคะ จะเริ่มทำคลิปนี้เป็น EP แรกนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องของพลังงานที่แรงที่สุดของคนที่ชมคลิปนี้นะคะ พี่เมย์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องราวความรักของคนคู่นี้เป็นเรื่องราวความรักของใครนะคะ กับเหตุการณ์ในอดีตก่อนเลยนะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ คนคู่นี้นะคะ เขามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นใน อดีตที่ผ่านมาและในปัจจุบันที่เขาเจอและ แล้วเรามาดูว่าในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ มันมีอะไรบ้าง แต่เรามาดูก่อนนะคะว่าบุคลิกลักษณะนะคะของพลังงานของคนที่เป็นเจ้าของพลังงานคลิปนี้คือใคร เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ไพ่ทาโรต์ขา EP นี้เรื่องราวความรักของ EP ที่ 1 เส้นทางความรักอดีตปัจจุบันและอนาคตของเขา เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของใครกันคะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่าเรื่องราวความรักของคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคุณหรือว่าคู่รักของคุณก็ได้นะคะ ที่มีบุคลิกลักษณะของคนที่เป็นธาตุดินนะคะ เมษสิงห์ธนูนั่นเองนะคะ คนที่มีธาตุดินนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะ เรื่องราวความรักของคุณนะคะ อาจจะเป็น ไพ่นะคะ ไพ่ใบนี้ที่ขึ้นมาอาจจะเป็นตัวตนของคุณหรือว่าคู่ของคุณก็เป็นได้นะคะ ทีนี้เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าเรื่องราวความรักนะคะ ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณเส้นทางความรักในอดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้าง พบเจอกับอะไรบ้าง ไพ่หล่นขึ้นมานะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่7เหรียญนะคะ เรื่องราวความรักของคุณนะคะ มีการรอคอย เขาเรียกว่าคุณทั้งคู่ในอดีตอาจจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของการที่อยากจะมี สมาชิกใหม่นะคะ อยากจะ มีตัวน้อยๆนะคะ มีพยานรักด้วยกันแล้วตอนนี้คือรอคอยนะคะ รอคอยการที่จะได้ พบเจอหรือว่ารอคอยนะคะ กับสมาชิกใหม่ของครอบครัว นั่นคือเรื่องราวในอดีตที่เกิดขึ้นมานะคะ มีการวางแผนไว้ว่าจะมีครอบครัวแล้วก็มีลูกด้วยกัน นั่นคือสิ่งที่คุณวางแผนไว้แล้วก็พูดคุยกันไว้นะคะ คุณเคยพูดคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับการวางแผนที่จะมีลูกด้วยกันกับคนของคุณหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นเช่นนั้นนี่คือพลังงานของคุณนะคะ มาดูอีกว่าแล้วในอดีตที่ผ่านมานะคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ คุณกับคนรักของคุณนะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความผูกพันกันมาตั้งแต่ในวัยเด็กเลยทีเดียวหรืออาจจะเป็นคู่รักที่คบกันมาตั้งแต่สมัยเด็กนะคะหรือว่าคบกันมาตั้งแต่การสมัยที่เป็นเรียนด้วยกันนะคะใช้ชีวิตเรียนด้วยกันรู้จักกันมานะคะหรืออาจจะเป็นคนบ้านเดียวกันนะคะอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรมีวงสังคมอยู่ใกล้เคียงกันตั้งแต่ตอนเด็กๆหรือแต่เขาเรียกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะอาจจะเป็นในอดีตที่ผ่านมานะคะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะมาดูอีกนะคะว่าเรื่องราวความรักของคุณในอดีตเป็นอย่างไรนะคะจากอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะมากนะคะในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ได้นะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตหลายๆอย่างอาจจะต้องย้ายบ้านย้ายที่อยู่ย้ายบ้านใหม่ทำบ้านใหม่ย้ายงานใหม่เปลี่ยนที่อยู่ใหม่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเพื่อให้เข้ากับคนคนนี้ให้ได้นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมานะคะทีนี้เรามาดูว่าเส้นทางปัจจุบันนี้นะคะในเรื่องราวของปัจจุบันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะตอนนี้ความรักของคุณ เป็นอย่างไรนะคะพบเจออะไรอยู่พลังงานของคุณ พบเจออะไรอยู่นะคะมันจะอาจจะไม่ใช่เรื่องราวของคนแค่2คนนะคะเรื่องราวความรักของคุณมันมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องคุณอาจจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่หรือคนที่เขารู้จักคุณนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์เข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะคะเพราะว่าณปัจจุบันนะคะความสัมพันธ์ของคุณมันไม่ใช่เรื่องคนสองคนที่คุยกันมันเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับบุคคลที่3พี่เมย์ไม่ได้อ่านว่าเป็นมือที่3นะคะอาจจะเป็นมือที่3ก็เป็นไปได้สำหรับบางคนบางคู่อาจจะมีสถานการณ์ที่จะต้องต่อสู้ฝ่าฟันหรือตอนนี้เผชิญอยู่กับมือที่3ก็เป็นไปได้ในความรักความสัมพันธ์คุณแต่ไพ่ไม่ได้บอกแบบนั้นเสมอไปนะคะอาจจะเป็นบุคคลที่3เข้ามามีอิทธิพลกับความรักของคุณทั้งคู่ก็คือครอบครัวของคุณหรือครอบครัวของเขาเพื่อนของคุณหรือเพื่อนของเขาเข้ามามีบทบาทมีอิทธิพลกับความสัมพันธ์ของคุณทำให้ความสัมพันธ์ของคุณพัฒนาไปได้ช้าและมีเรื่องราวมีปัญหาของบุคคลที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้องคือเวลาที่คุณนะคะ2คน จะทำอะไรก็แล้วแต่มันเกี่ยวข้องกับบุคคลที่3ตลอดเวลาเลยนะคะมีการเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับบุคคลที่3เพราะฉะนั้นการพัฒนาความสัมพันธ์มันก็จะเป็นไปได้ช้าและทำได้ยากเพราะมันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนพี่เมย์จะบอกแบบนี้อย่างเช่นเรื่องการแต่งงานของเราหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะนี่แค่ยกตัวอย่างนะว่ามันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนมันต้องเกี่ยวข้องกับครอบครัวของเขาครอบครัวของเราเพื่อนของเขาเพื่อนของเราญาติของเขาญาติของเราประมาณนั้นเลยนะคะนี่ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะไม่ใช่บุคคลที่3จะเป็นมือที่3อย่างเดียวเลยนะคะค่ะมาดูอีกนะคะว่าปัจจุบันพบเจอกับเรื่องอะไรอยู่ในความรักความสัมพันธ์ไพ่เล่าเรื่องนะคะต่างคนนะคะต่างที่เก็บหอมรอมริบนะคะอยากจะเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำตอนนี้บอกเลยว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ของการทำงานเก็บเงินนะคะ ทำอะไรได้ที่เป็นเม็ดเงินได้คุณจะทำนะคะสถานการณ์ตอนนี้คือเก็บเงินแล้วก็เป็นคนที่ขนขวายที่จะ สร้างรากฐานของครอบครัวสร้างรากฐานที่ดีของครอบครัวในอนาคตนั่นคือสิ่งที่คุณเป็นอยู่ณตอนนี้นะคะแล้วคนทั้งคู่บอกเลยนะคะว่าช่วงนี้นะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะตอนนี้พลังงานของคุณเป็นแบบนี้ทีนี้เรามาดูว่าเส้นทางความรักต่อไปนะคะจะเป็นอย่างไรต่อนะคะคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเส้นทางความรักของคุณนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าอาจจะมีการเดินทางหรือได้เดินทางด้วยกันไปที่ไหนสักที่หรือมีแผนที่จะเดินทางด้วยกันนั่นเองนะคะหรืออาจจะมีการคิดที่จะทำโปรเจกต์ใหม่ๆเพื่อสร้างชีวิตใหม่ๆเพื่อสร้างเส้นทางใหม่ๆนั่นเองหรือการงานที่จะเปลี่ยนแปลงไปอาจจะเปลี่ยนไปในการงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวหรือการทำโปรเจกต์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนั่นเองการเดินทางนั่นเองนะคะนี่คือเส้นทางความรักของคุณพลังงานของคุณมาดูไพ่เล่าเรื่องต่อว่าเป็นอย่างไรอีกนะคะสิ่งที่คุณจะพบเจอนะคะกับเส้นทางความรักของคุณคุณทั้งคู่นะคะเป็นคนที่จะต้อง ใช้ความพยายามต่อสู้ฝ่าฟันและอยู่เคียงข้างกันไปเพราะว่าคุณทั้งคู่ต้องการการ support ซึ่งกันและกันต้องการคนที่อยู่เคียงข้างต้องการคนที่คอยให้กำลังใจไม่ว่าคุณจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องราวใดนะคะคุณอยากจะให้เขาเป็นกำลังใจให้หรือคนคนนั้นอยากจะให้คุณเป็นกำลังใจให้คอยอยู่เคียงข้างแล้วก็ฝ่าฟันไปด้วยกันนะคะมาดูอีกนะคะว่าเรื่องราวของคุณ จะพบเจอกับอะไรอีกไพ่จะบอกว่าอะไรนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะมีความรักความมั่นคงอยู่ตรงนี้แน่นอนนะคะแต่ว่าในความรักนั้นจะต้องใช้เหตุผลนะคะต้องใช้เหตุผลในการพูดคุยกันต้องใช้เหตุผลในการตัดสินหรือการตัดสินใจจะทำอะไร อย่าใช้เฉพาะหัวใจรักอย่างเดียวให้มองถึงเหตุผลแล้วก็ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะและนั่นมันจะทำให้ความรักของคุณพัฒนาไปได้อย่างมั่นคงแล้วก็หนักแน่นให้มีความเชื่อใจซึ่งกันและกันต้องการความเชื่อใจเชื่อมั่นในกันและกันค่ะ